ไม่มีใครไม่รู้จักครับผม เพราะว่าใครๆก็ใช้ ใครๆก็รีวิว การันตีด้วยรางวัลสุดยอดขายดีจากวัตสันเลยนะครับ ถ้าใครอยากหน้าใสเนี่ยมากองรวมกันตรงนี้เลยนั่นก็คือนี่เลยครับผม Skinsista Vit C Extra Bright Booster นะครับผม วิตามินซีผสมกับไฮยา ช่วยเรื่องผิวฟูเด้ง แล้วก็ช่วยเรื่องผิวกระจ่างใส ช่วยลดรอยดำจากสิว แล้วก็รอยสิวใหม่ด้วยนะครับ หลังจากที่วินใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าผิวเนี่ยฟูเด้งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมแล้วก็รอยสิวใหม่รอยดำจากสิวเนี่ยลดลงอย่างรู้สึกได้เลยนะครับผมดีขนาดนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากได้เนี่ยไปหาซื้อกันได้ที่วัตสันทุกสาขาเลยนะครับใน Lazada แล้วก็ Shopee นะครับผมแล้วก็ยังมีนี่ด้วย แบบซองนะครับผม 2 in 1 เป็นครีมแล้วก็ booster ในซองเดียวนะครับผมสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับผมใครซื้อแล้วเนี่ยอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดวินด้วยนะครับพอดีแข่งกับโฟกอยู่ว่าแฟนใครจะรักมากกว่ากัน
เฮ้ย อะไรอะไรจะมาแข่งเหรอ มาใช้บ้างดิ เอ้า